ชีวิตทุกวันนี้สังคมเมืองความเจริญทางเทคโนโลยีทำให้ชีวิตเราสะดวกสบาย รวมไปถึงคุณภาพชีวิต ที่ผู้อาศัยในเมืองต้องการความปลอดภัย ซึ่งคุณแน่ใจแค่ไหนว่าชีวิตของคุณปลอดภัยจริง ชีวิตในเมืองที่วุ่นวายของคนกรุงเทพต้องอาศัยอยู่บนตึกสูง คอนโด อพาร์ตเมนต์ อาจจะคิดว่าชีวิตตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่หารู้ไม่ว่าระบบที่ใกล้ชิดตัวคุณมากอย่างระบบ Life Safety เช่นระบบ fire alarm ในอาคารนั้นมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบอุปกรณ์และการทำงานของระบบ fire alarm แบบ Semi Addressable ที่นิยมในปัจจุบัน กับแบบ Intelligent Fully Addressable ที่เป็นระบบใหม่ของ Teeya Master System ว่าทำงานแตกต่างกันอย่างไร เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ระบบ fire alarm แบบ Semi Addressable จะดังขึ้นพร้อมกันทั้งชั้นตามระบบ แล้วส่งสัญญาณลงไปที่นิติบุคคล จากตัวอย่างเราจะจับเวลาตั้งแต่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไปจนถึงเวลาไฟดับระงับเหตุได้ นิติบุคคลจะวิ่งไปตรวจเช็คจุดเกิดเหตุเองซึ่งใช้เวลานาน โดยเฉพาะจุดเกิดเหตุที่อยู่ห่างจากนิติบุคคลหรือพนักงานดับเพลิง และในบางครั้งการเตือนเหตุอาจไม่ทั่วถึงคนที่อาศัยอยู่บนตึก เพราะระบบไม่สามารถบอกจุดเกิดเหตุได้โดยตรง การหาจุดเพลิงไหม้จึงเป็นไปได้อย่างยากลำบากและเสียเวลา การใช้เวลานาน บางครั้งเพลิงไหม้อาจเกิดความเสียหายมาก จนพนักงานไม่สามารถดับได้เอง กลายเป็นเหตุเพลิงไหม้ใหญ่โต ซึ่งกว่าที่รถดับเพลิงจะมาถึงที่เกิดเหตุ ใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงระงับเหตุได้ จากตัวอย่างเราใช้เวลาในการระงับเหตุประมาณ ยี่สิบ นาที ความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้มากมายอาจรวมถึงความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้นั่นคือชีวิต คราวนี้เรามาดูการเปรียบเทียบกับระบบ Intelligent ของบริษัท Teeya Master System ซึ่งเป็นระบบใหม่ พร้อมทั้งจับเวลา เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้สัญญาณจะฟ้องจากจุดเกิดเหตุไปถึงนิติโดยตรง นิติบุคคลสามารถรู้จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้ไปถึงจุดเกิดเหตุและระงับเหตุได้โดยตรง ใช้เวลาระงับเหตุได้เร็วกว่า ความเสียหายในทรัพย์สินน้อยลง และโอกาสเกิดความเสียหายในชีวิตน้อยลง จากตัวอย่างเราใช้เวลาในการระงับเหตุประมาณครึ่งนาที ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าระบบเซมิมาก เพราะปัจจัยสำคัญในระบบ fire alarm คือความแม่นยำและรวดเร็วในการระงับเหตุ เพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้น ความคุ้มค่ามาคู่กับความปลอดภัย คนทุกคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า นาฬิกา รถยนต์ บ้าน และก็ควรจะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับระบบ Life Safety หรือ Fire Alarm System เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าวัตถุใดๆ